คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2017 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาสีเทาค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าไฮไลท์มากๆนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอชมนะคะว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะ แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มาก คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ นี่เลยค่ะ รถสวยมากนะคะ เดิมๆเลยค่ะ สภาพดี รอยมาร์กสีนะคะ ชัดเจนทุกจุดค่ะ นี่นะคะ อะไรตัวถังค่ะ นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ แต่ง VIP ใหม่ทั้งคัน ไม่น้อย การใช้งานน้อยมากๆนะคะคันนี้ ชุดแต่งนะคะลงเป็น ครอบกระจกมีไฟค่ะ มือจับนะคะอลูมิเนียมค่ะ ลงเป็นแม็ก TRD ขอบ 17 ยางใหม่ แผงประตูหุ้มหนัง มีไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟ7สีค่ะ ผ้าม่านชายคลุยสีทองผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ อย่างหนาเลยค่ะ ดูนะคะคันนี้นะคะ สีเดิมๆเลยค่ะ แผ่นพาเลทใหม่มาก เครื่องยนต์นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ รอยมาร์คสีนะคะ ชัดเจนทุกจุดเลยค่ะ เครื่องดีมาก ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นโทนสีโอโรส ตัดกับสีฮุนไดตัดกับโอโรสค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ การทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟ แล้วก็ปุ่ม ควบคุมอุณหภูมิแอร์ ปุ่มทีวีจอสไลด์นะคะ แล้วก็มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนนะคะ ไฟด้านหน้าสว่างมากค่ะ นี่ค่ะบันไดมีไฟนะคะเป็นไฟวิ่งค่ะ คันนี้นะคะเราลงเป็นประตูไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวเราบังคับให้ดูนะคะ คันนี้พิเศษมากเลยนะคะเราติดเป็นประตูนะคะระบบไฟฟ้าให้นะคะ นี่ค่ะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะหรือจะเปิดปิดนะคะตรงคนขับนะคะจะเป็นผู้ควบคุมก็ได้ค่ะนี่นะคะสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องให้ผู้โดยสารนะคะเป็นคนเปิดนะคะเราสามารถควบคุมให้กับผู้โดยสารได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเราติดให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ ปูพื้นใหม่ค่ะ คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านในนะคะ คอนโซลนี้แข็งแรงมากนะคะสามารถนั่งได้ค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน ผ้าม่านรอบคันค่ะ ลงเป็นเบาะ3แถว9ที่นั่งเบาะ VIP นะคะ เบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ รองรับศีรษะพอดีเลยนะคะ3แถว9ที่นั่งนะคะ เครื่องเล่นนะคะลงเป็นจอ Android ขนาด10นิ้วจอไซส์ใหญ่นะคะดูกันชัดๆเลยค่ะ ภายในแต่งใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายท้องฟ้านะคะมี2หลุม ระบบไฟสวยมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะนี่ค่ะ ไฟก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไฟงามมากๆ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า24นิ้วนะคะ ลำโพงนะคะมีระบบไฟเป็นไฟสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ ลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะมีครอบ ตัวไฟไว้ด้วยค่ะ สวยงามพร้อมใช้นะคะประตูไฟฟ้าด้วย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะคะ ลงเป็นสเกิร์ตนะคะ แบบมีไฟค่ะ มีกล้องหลังด้วยนะคะนี่ค่ะกล้องหลัง มีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก10นิ้วตีครอบลำโพงซ้ายขวาค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันนะคะคันนี้นะคะระบบไฟนี่จะเน้นแบบว่า ระบบไฟที่สวยงามนะคะระบบไฟสวยงามนะคะ นี่ค่ะ มีระบบไฟจากด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยค่ะ ครบทุกอย่างนะคะ ชุดแต่งแน่นๆกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ปี 2017 ประตูไฟฟ้านะคะ เครื่อง 3,000 ราคาอยู่ที่ 925,000 ค่ะ เราจะมีลงรายละเอียดนะคะ ข้อมูลรถไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าสามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ แม็กสวยงามนะคะ เป็นแม็ก TAD ขอบ 17 ยางใหม่ค่ะ สเกิร์ตรอบคัน นะ แผงประตูหุ้มหนัง ทั้งสองด้านนะคะ รถสภาพ ดีมากนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ นะคะ ระบบไฟด้านหน้าสว่างมากค่ะ เราไม่ต้องการ ไฟที่สว่างเกินไปเราก็สามารถเลือกปิดได้นะคะ ระบบไฟตรงนี้นะคะ เราสามารถเปิดเฉพาะดวงที่เราต้องการใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ พวงมาลัยเกียร์นะคะ ใหม่มาก เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ ได้เลยนะคะ การใช้งานนะคะ 21,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าสภาพดี การใช้งานน้อยมาก เครื่องเสียงก็ลงเป็นจอใหญ่ให้เลยค่ะ นะคะ คันนี้ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ออปชั่นต่างๆก็ครบค่ะ การใช้งานก็น้อย 20,000 ต้นๆเองนะคะ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่สภาพดี พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ สนใจทักทายกันมาได้เลยนะคะ